การที่ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วนอนไม่หลับเนี่ยตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ของผู้สูงวัยเลย จะมีวิธีที่พอจะบรรเทาได้เนี่ยนะคะ อยู่หลายวิธีด้วยกัน อย่างแรกเลยเนี่ยคือในขณะที่เราตื่นขึ้นมากลางดึกเนี่ยนะคะ ถ้าจะให้เรานอนต่อได้ พยายามตัดความกังวลใจในด้านต่างๆออกไปนะคะ คือมันทำได้ยากแหละ แต่ก็พยายามเนาะ แล้วก็สร้างปัจจัยที่จะทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้น ให้ทำความรู้สึกว่าผ่อนคลายส่วนต่างๆของร่างกาย นึกถึงอวัยวะส่วนไหนก็ส่งใจไปที่นั่นด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะ ก็อย่างเช่น เริ่มที่ ทำความรู้สึกว่าผ่อนคลายบริเวณไรผม หน้าผาก คิ้วซ้าย หว่างคิ้ว คิ้วขวา เปลือกตาขวา ลูกตาขวา ดั้งจมูก เปลือกตาซ้าย ลูกตาซ้าย ขมับขวา ขมับซ้าย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าในขณะที่เรานอนไม่หลับเนี่ยใจมันอยากจะคิด เดี๋ยวว่ามันอยากจะคิดก็ปล่อยมันคิดค่ะ แต่คิดในทางที่โน้มลงสู่ความสงบนะคะ แล้วถ้าหากว่ามีความคิดอื่นแทรกเข้ามา พอรู้ตัวก็ให้ปัดทิ้งไปนะคะ เราก็จะอยู่ที่การคิดเพื่อที่จะผ่อนคลาย แล้วพอเรานึกถึงอวัยวะต่างๆนะคะ ค่อยๆไล่ไปทีละจุดทีละจุดเนี่ย ไม่ถึงเท้าแล้วค่ะ ก็จะหลับซะก่อนแล้ว <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือจุดแรกเลย ทีนี้พอในระหว่างวันเพื่อที่จะให้เราหลับได้ง่ายในเวลากลางคืน ก็ต้องมีการเตรียมการค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ไปรับแดดยามเช้า แดดยามเช้าเนี่ยนอกจากจะกระตุ้นให้สร้างวิตามินดี ก็ยังกระตุ้นให้สร้างสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าเซโรโทนินด้วย เซโรโทนินก็จะช่วยในเรื่องของการมีสมาธิ การมีความสุข ขณะเดียวกันเซโรโทนินเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนิน ซึ่งเมลาโทนินเนี่ยก็จะช่วยควบคุมวงจรการหลับและตื่นของเราได้นะคะ ก็คือตื่นเช้าเลยไปรับแดดยามเช้าก่อน 7 โมงถึง 8 โมงอะไรเหล่านี้นะคะ แล้ว ทานอาหารโปรตีนให้เพียงพอ เพราะว่ากรดอะมิโนในโปรตีนนะคะ จะช่วยให้เราหลับสบาย และเมื่อใกล้ถึงเวลานอนนะคะ อาจจะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งให้ทานนมอุ่นๆสักแก้วหนึ่ง ก่อนใกล้ถึงเวลานอนนะคะ ไม่ควรใช้มือหรือเท้ามากเกินไป อย่างเช่นออกกำลังกายก่อนนอนอย่างเงี้ยไม่ควรนะคะ เพราะมันเป็นการกระตุ้นร่างกายนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เรานอนหลับได้ยากได้ ขณะเดียวกันก่อนนอนก็ให้มีพฤติกรรมที่เป็นแบบแผนนะคะ อย่างเช่น พอใกล้ถึงเวลานอนเนี่ยนะ เราก็จะทำความสะอาดบ้าน เราจะอ่านหนังสือเบาๆ ฟังเพลงเบาๆ อย่างเงี้ยเป็นประจำทุกคืนนะคะ พอเราจัดการแบบนี้เป็นประจำทุกคืนน่ะ ร่างกายมันจะรับรู้ค่ะว่า อ๋อ นี่ใกล้ถึงเวลานอนแล้วนะ มันก็จะเริ่มง่วง แล้วอย่าเข้านอนเกิน 4 ทุ่มนะคะ 3 ถึง 4 ทุ่มนี่ควรจะเข้านอนแล้ว เพื่อที่ว่าเราจะได้หลับสนิทในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตี 2 จะได้มีการหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาซ่อมแซมร่างกาย ยิ่งเราเป็นผู้สูงวัยนะคะ การนอนยิ่งสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ร่างกายไปแล้วไม่มีการซ่อมแซมเนี่ย เราก็เสื่อมโทรมไว แล้วกล้ามเนื้อของผู้สูงวัยเนี่ยฟื้นตัวช้ากว่าหนุ่มสาวนะคะ เมื่อเรามีการเตรียมการอย่างนี้ค่ะมาตลอดวัน ก็จะเพิ่มโอกาสที่จะหลับง่ายให้กับเราในตอนที่เราเข้านอน แล้วในเวลานอน พยายามอย่าให้มีแสงสว่างนะคะ ห้องควรจะมืดสนิท เพื่อที่ว่าร่างกายจะได้รับรู้ว่าเนี่ยคือเวลานอนแล้ว แล้วก็อย่าทะเลาะกับใครก่อนนอนนะคะ <laughs> เพราะมันจะทำให้เราเครียดแล้วก็คิดถึงเรื่องนั้นก็จะนอนไม่หลับ ถ้ามีเรื่องอะไรสำคัญที่จะต้องคุยกันนะคะ กับคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคุยกันพรุ่งนี้อย่าเพิ่งมาคุยกันตอนก่อนนอน เมื่อเรามีการเตรียมตัวอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้ก่อนที่เราจะเข้านอนโอกาสที่เราจะหลับง่ายมันก็มีมากขึ้น และถ้าหากว่าเราตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเราพยายามที่จะผ่อนคลายร่างกายจิตใจนะคะ ไม่คิดถึงเรื่องอะไรต่อไป มันก็จะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้หลับต่อได้ง่ายขึ้น แต่ทั้งนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเห็นผลในเร็ววันนะคะ ต้องให้เวลาร่างกายในการปรับตัวสักระยะหนึ่ง แต่เชื่อเถอะค่ะ โอกาสที่เราจะหลับง่ายแล้วก็ตื่นมาแล้วเนี่ยก็หลับต่อได้เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเวลานอนของเราก็จะมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ